ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 5 คัดเลือกตัวแทนสงครามร้อยแคว้นตอนที่ 6 และภายในห้องโถงกว้างใหญ่นั้นหลินตงก็มองไปที่ฝูยิงที่รัศมีพลังอ่อนแอลงและท่าทีก็สงบนิ่งการโจมตีหนักหน่วงทำให้เขาบาดเจ็บสภาพตอนนี้ของหวงฝูยิงไม่สามารถเป็นภัยต่อหลินตงได้ต่อไป เจ้าแพ้แล้ว หลินตงมองหลิงฝูยิงที่พยายามพยุงตัวขึ้นมาเพื่อต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเขาก็หันเดินไปทางประตูทองแดงบานสุดท้ายหลินฝูยิ่งนั้นตอนนี้หน้าก็ซีดใบหน้าก็น่ากลัวแต่เขาเองไม่กล้าโจมตีหลินตงอีกแล้ว เขาชำนาญการลอบสังหารแต่ทักษะเขาทำอะไรหลินตงไม่ได้และถ้าให้สู้กันต่อหน้าเขาจะอะไรไปสู้กับหลินตงกันการต่อสู้นี้คือการคัดเลือกตัวแทนของเหล่าบรรดาอัจฉริยะของแต่ละกลุ่มแต่การแข่งนี้มีกฎกติกาที่เข้มงวดก็คือห้ามฆ่ากันระหว่างการต่อสู้นั้นเพราะกลัวว่าจะเกิดความขัดแย้งภายหลังถึงแม้ว่าตอนนี้หลินตงจะไม่ฆ่าเขาแต่หวงฝูยิ่งเนี่ยคิดในใจว่าถ้าเขาทำให้หลินตงนั้นโกรธขึ้นมาหลินตงจะทำให้เขาสูญสิ้นวรยุทธ์ตลอดกาล หลินตงถึงเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงไหนแต่ขอบอกให้เจ้ารู้วรยุทธ์ที่เจ้ามีเจ้าไม่มีสิทธิ์คู่ควรกับหลิงชิงจู เขาพูดออกมาพร้อมกับหลังนั้นพิงไปที่เสา หลินตงก็เดินช้าลงเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้างั้นหรือ ข้าพูดตามจริงเพราะตัวข้าเองก็ไม่มีคุณสมบัติเหมือนกัน หวงฝูยิ่งไม่สนใจเจตนาฆ่าของหลินตงเขายังพูดอีกว่าเจ้าไม่รู้ภูมิหลังของนางเทียบกับนางแล้วพวกเราเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับมดปลวกที่พยายามไต่ตอมรอบๆดินแดนแถบตงเฉียนแม้เจ้าจะเป็นยอดยุทธแห่งแคว้นต้าเหยียนแต่เทียบกับนางแล้วคำเรียกขานว่าอัจฉริยะของเจ้าก็ไม่ต่างจากเรื่องน่าขำหลินตงเจ้าแข็งแกร่งก็จริงแต่ขอข้าชี้แนะเจ้าสักเรื่องเจ้าต้องรู้จักตักน้ำใส่กระโหลกชะโรกดูเงาตัวเองมีบางเรื่องในโลกที่เราไม่มีทางไขว่คว้ามาได้หลินตงพอได้ยินแบบนั้นเขาก็หันมามองหลิงฝูยิ่งความเย่อหยิ่งของอีกฝ่ายหายไปหมดแล้วเขาพูดว่าไม่มีอะไรบนโลกที่เป็นไปไม่ได้2 ปีก่อนข้าเป็นจอมยุทธไร้นาม2 ปีผ่านมาข้าสามารถเอาชนะจอมยุทธอัจฉริยะของแคว้นนี้ได้ดังนั้นข้าไม่สนภูมิหลังของนางและข้าจะไม่ยอมปล่อยเรื่องที่ข้าตั้งใจไปข้าไม่เหมือนเจ้าคนอย่างข้าทรหดอดทนพอถ้าเจ้าอยากมีพลังอำนาจทัศนคติของเจ้าไม่มีทางเป็นจอมยุทธในตำนานได้แน่ ไม่มีความกลัวในใจนั่นคือวิถีสู่ยอดยุทธพูดจบหลินตงก็เดินต่อไปยังประตูที่เปิดอ้าอยู่นั้น หวงฝู่ยิงก็มองไปที่หลินตงไร้ความกลัวในใจคือหนทางสู่อำนาจหวงฝู่ยิ่งพูดกับตัวเองแล้วเขาก็หัวเราะออกมาพูดอะง่ายแต่ทำอะมันยากจะมีจอมยุทธสักกี่คนที่ไม่มีความกลัวกันบ้าง ฮ่าฮ่ายินดีกับท่านประมุขหลินฟ่าน ข้าไม่คิดว่าหลินตงจะน่ากลัวแบบนี้ซ้ำยังจัดการหวงฝู่ยิ่งแห่งตระกูลหวงฝูได้ราบคาบหลินหยางเทียนเองก็ผ่านรอบสองเรียบร้อยแล้วดูเหมือนครั้งนี้ตระกูลหลิงจะได้รับตำแหน่งขุนศึกในสงครามร้อยแคว้นเสียแล้วบนกำแพงพอเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลอื่นๆเห็นผลการประลองออกมาพวกเขาเนี่ยก็รีบแสดงความยินดีกับหลินฟ่านในคำพูดมีความริษยาอยู่ในนั้นด้วย หลินฟ่านเองก็รับความยินดีด้วยดวงตาเนี่ยมีความสุขตอนนี้สถานการณ์เกินกว่าที่เขาคิดไว้มากหลินตงหลินหยางเทียนผ่านรอบสองไปแล้วเมื่อเป็นแบบนี้ตราบใดที่พวกเขาสามารถผ่านรอบสุดท้าย ตระกูลหลินจะได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอนฮ่าฮ่าหลินฟ่านตระกูลหลินเจ้าโชคดีจริงๆมีจอมยุทธมากพรสวรรค์ถึงสองคนด้วยกัน มั่วจิ้งเทียนในชุดโอรสสวรรค์เนี่ยเดินเข้ามาเขามองม่านแสงที่ปรากฏรูปหลินตงพร้อมความเนี่ยตกใจเหมือนกันแม้ความสามารถหวงฝู่ยิ่งเนี่ยจะไม่ใช่ชั้นยอดแต่ทว่าศาสตร์ในการชำนาญของเขาเนี่ย ไม่คิดว่าหลินตงจะสามารถเอาชนะหวงฝู่ยิ่งได้ง่ายแบบนี้ฝ่าบาทชื่นชมเกินไปแล้วแม้ว่าหลินหยางเทียหลินตงจะมีทักษะพอตัวแต่ก็ไม่อาจเทียบชั้นองค์ชายสามได้สองรอบผ่านมาไม่มีใครสามารถต่อกรกับองค์ชายได้เกิน20กระบวนท่าสักคน ความแข็งแกร่งที่เขามีนั้นกระหม่อมหวังเพียงว่าอย่าให้หลินตงและหลินหยางเทียนต้องประลองกับองค์ชายเลยหลินฟ่านพูดขึ้นฮ่าฮ่าถ้าพวกเจ้าไม่อยากให้ปะทะกับองค์ชายสามก็ต้องดูว่าพวกเจ้าเนี่ยมีโชคได้เจอกับหวังจงหรือไม่ เมื่อ20 ปีก่อนตระกูลหลินของเจ้าถูกตระกูลหวังฆ่าชิงตำแหน่งไปนั่นเป็นเรื่องที่เจ้าเจ็บใจมาตลอดดูสิว่าครั้งนี้พวกเจ้าจะโชคดีล้างตาได้หรือไม่หลังจากที่หลินฟ่านพูดกับทางด้านมั่วจิงเทียนแล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมานั่นคือหวังเหลยเขากำลังเดินมาทางนี้หวังเหลยงานคัดเลือกยังไม่จบอย่าเพิ่งเฉลิมฉลองล่วงหน้าเกินไปหลินฟ่านพูดขึ้น พอได้ยินแบบนั้นหวังเหลยกับยิ้มความหยิ่งยโสเนี่ยปรากฏขึ้นมาการประลองสองรอบผ่านไปหวังโจชนะคู่ต่อสู้ได้แบบง่ายๆความก้าวหน้าเขานั้นหวังเหลยมั่นใจว่าตระกูลหวังยังไงก็ต้องได้สิทธิ์แน่นอนเขาเชื่อมากว่าถ้ารอบสุดท้ายไม่ได้เจอกับองค์ชายสามยังไงหวังโจต้องติด1 ใน 5เพราะคนที่เหลือไม่มีใครสู้เขาได้แน่ หลังจากเห็นท่าทีหวังเหลยเนี่ยความโกรธก็ปรากฏในใจของหลินฟ่าน ครั้งก่อนการประลองเนี่ยตระกูลหลินปะทะกับตระกูลหวังในรอบสุดท้ายหลังจากการประลองที่ดุเดือดนั้นพวกเขาแพ้เสียตำแหน่งขุนศึกให้กับตระกูลหวังแล้วก็เพราะสาเหตุนี้เองทำให้ตระกูลหวังเนี่ย มีท่าทีที่ดูถูกตระกูลหลิงตลอด20 ปีที่ผ่านมาหากพวกเขาต้องเสียสิทธิ์อีกครั้งแล้วก็ ความหยิ่งนั้นก็จะทวีความรุนแรงขึ้น หวังเหลยพูดเกินแบบนี้แสดงว่าหวังจงนั้นต้องทรงพลังขึ้นมากเทียบกับจอมยุทธรุ่นเดียวกันที่เข้าร่วมงานแล้ว คงยากหาคนชนะได้การประลองรอบสุดท้ายต้องแล้วแต่โชคแล้วยังไงคนที่สามารถมาถึงรอบสุดท้ายคือยอดยุทธหมดแล้วหลินฟานเข้าใจดีว่า10คนที่ผ่านมาได้ถึงรอบสุดท้าย นอกจากหลินยางเทียหลินตงยังมียอดฝีมือที่มีพลังเนี่ยมากอีก5คน ดังนั้นหลินตงหลินยางเทียนต้องประลองกับพวกเขาถือเป็นการประลองมรณะสนามหนึ่งว่าใครจะได้สิทธิ์ไปครองหลังจากทางเดินที่ใหญ่นั้นหลินตงค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆเมื่อใกล้ถึงปลายทางเขาก็เจอกับประตูขนาดใหญ่อีกแล้ว หลังจากก้าวอย่างมั่นคงเนี่ยเข้าไปพลังหลินตงนั้นก็เริ่มกระจายออกเพื่อเตรียมตัวรับสถานการณ์ทุกเมื่อนี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วของงานคัดสรรตัวแทนและเป็นรอบตัดสินว่าใครจะได้สิทธิ์ในการประลองสงครามร้อยแคว้นศึกรอบนี้จะดุเดือดมากกว่ารอบที่เคยผ่านมาและคู่ต่อสู้คนต่อไปเนี่ยต้องเป็นจอมยุทธที่มีพลังมากที่สุดเท่าที่หลินตงจะเคยเจอมาในรอบก่อนๆแน่นอน ฝีเท้านั้นเริ่มหนักแน่นเสียงก็เริ่มดังก้องไปเรื่อยตามฝีเท้าที่ก้าวเดินออกไป รัศมีหลินตงก็ปรากฏถึงขีดสุดคลื่นพลังมหาศาลไหลเวียนรอบกายราวก็รู้ว่ากำลังเข้าสู่สมรภูมิรบคลื่นพลังหลินตงน่ากลัวถึงขนาดที่ว่าสามารถทำให้ประตูใหญ่สีทองนั้นเกิดรอยร้าวขึ้นมาได้และตอนนี้แม้แต่ดวงตาหลินตงเองก็มีสีทองปรากฏขึ้นมา ในสุดประตูสีทองก็ไม่สามารถทนได้ระเบิดออกมาช่างเป็นภาพที่งดงามประตูทองระเบิดหลินตงก้าวเข้าไปสองตาเนี่ยมองในโถงนั้น โถงขนาดใหญ่นี้งดงามมากแต่นั่นไม่สามารถหันเหความสนใจหลินตงเขามองไปที่ใจกลางห้องโถงนั้น ชายผู้นั้นไม่ส่งเสียงใดๆดูเหมือนโถงนี้สงบเหมือนเดิมเขากำลังรอคู่ต่อสู้ของเขาอยู่ ประตูทองระเบิดร่างที่หลับนั้นก็ลืมตาหันมามองหลินตงและพูดขึ้นว่าหลินตงเจ้าโชคร้ายจริงๆหลินตงก็มองอีกฝ่ายและพูดกลับไปว่านั่นอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะหลินตงพูดจบเขาก็ยิ้ม เพียงแค่เผยใบหน้าทำให้หลินตงในกำหมัด หวังจงรอบต่อไปหลินตงต้องปะทะกับหวังจงแห่งตระกูลหวัง20 ปีก่อนตระกูลหลินก็พ่ายแพ้ให้กับตระกูลหวังในรอบสุดท้าย20 ปีต่อมาการต่อสู้แห่งโชคชะตาก็ดำเนินมาถึงรอบนี้อีกครั้งฮ่าฮ่าหลินฟานดูเหมือนเรื่องเก่าระหว่างตระกูลหลินกับตระกูลหวังจะได้ตัดสินกันอีกครั้งแล้วนะ หวังเหลยเนี่ยหัวเราะชอบใจพอเห็นว่าคู่ต่อสู้ต่อไปคือหลินตงกับหวังโจ ผู้ชมก็ตื่นเต้นกับภาพนี้ เนื่องจากทั้งสองคนเนี่ยมีพลังที่ยังคงไม่เป็นที่รู้จักของพวกเขา ส่วนคนที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างหวังเหยียนเนี่ยพอเห็นแบบนี้รู้สึกดีใจขึ้นมาเลย เพราะเนื่องจากเขาเห็นทางด้านหลินตงสามารถผ่าน2รอบแรกมาได้อย่างสบาย เขาเองไม่พอใจอยากให้หลินตงเนี่ยตกรอบไปซะ แล้วในสุดตอนนี้ความหวังของเขาก็มาจนได้ คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเนี่ยปรากฏต่อหน้าหลินตงแล้ว คือหวังจงพี่ของเขานั่นเอง การประลอง2รอบถึงแม้ว่าทางด้านหลินตงจะทำได้ดี และพลังแข็งแกร่งมากกว่าปีที่เคยประลองกับเขา แต่หวังเหยียนเชื่อว่าหลินตงจะไม่สามารถต้านรับแม้แต่ฝ่ามือเดียวของพี่ใหญ่ของเขาอย่างหวังจงได้แน่ เพราะเขาเชื่อว่าพี่ชายเขานั้นไร้เทียมทานที่สุดในรุ่นนี้แล้ว เจ้าลูกหมาข้าอยากจะรู้นักว่าการประลองรอบนี้เจ้าจะกล้าโอหังอีกไหม หวังเหยียนเนี่ยสบถด่าในใจ เขารอว่าที่หลินตงจะแพ้ย่อยยับเนี่ยมานานแล้ว และอยากเห็นนักว่าหลินตงที่เคยทะนงจะมีใบหน้าแบบไหน ตัดมาทางด้านของหลินฟ้านั้น ถึงแม้เขาจะเคยเห็นว่าหลินตงปะทะกับหลินจางเทียนและดุเดือดแบบไหนมาแล้ว แต่การประลองกับหวังโจนั้น เขาก็รู้สึกว่าหลินตงต้องเจอกับงานหนักแน่ หลินฟ้าเนี่ยไม่ได้พูดอะไรออกไป ไม่ได้ตอบโต้ แต่ผู้นำกลุ่มอื่นเนี่ยบางคนเสียดายบางคนก็รู้สึกดีใจ ในความคิดพวกเขาหลินตงเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีชื่อเสียงในช่วงการประลองนี้ และในช่วงหลังๆมา แต่พวกเขาเชื่อว่าหวังจงที่มีชื่อเสียงมานานแล้ว และมีพลังแข็งแกร่งในรุ่นนี้จะสามารถเอาชนะไปได้ เพราะคิดว่าหลินตงเนี่ยมาเข้าร่วมงานประลองเร็วเกินไป เขาจะต้องฝึกอีกหน่อย เพื่อให้เทียบเท่ากับหวังจง เท่ากับว่าตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าหลินตงยังไงก็แพ้แน่ๆ ตอนแรกข้าคิดว่าจะได้ประลองกับหลินหยางเทียนไม่คิดว่าจะเป็นเจ้า หวังจงแทบจะไม่เห็นหลินตงอยู่ในสายตาเขาเลย และพลังหยวนถึงแม้จัดแน่นแต่เขากลับไม่สนใจ โอกาสชนะเจ้าอาจจะเพิ่มขึ้นถ้าสู้กับหลินหยางเทียนหลินตงพูด ดูเหมือนเจ้าจะมั่นใจในฝีมือตัวเองมากนะ รอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าหวังจง หลายปีมานี้เขาไม่เคยเจอจอมยุทธที่อ่อนอาวุโสกว่ากล้าท้าทายเขา เมื่อสู้กับใครข้าไม่สามารถควบคุมพลังได้มากนัก ดังนั้นเจ้ายอมถอยไปซะดีกว่า หวังจงพูดแบบเหมือนดูถูกมาก แต่ต้องบอกว่าตระกูลหวังตั้งแต่สันดานยังลากเหง้า เป็นพวกทนงในความสามารถตัวเอง และตระกูลพวกเขาก็มีชื่อเสียงมากด้วยในแคว้นต้าเหยียนนี้ สะสมมานานแล้ว จึงไม่แปลกที่ว่าเขาจะมีสันดานแบบนี้ เจ้าไม่คิดการพูดในเวลาแบบนี้เนี่ยจะเป็นการแสดงความโง่ไปหน่อยหรือหลินตงเนี่ยหัวเราะ พอได้ยินคำพูดหลินตงเนี่ยหวังจงกลับไม่โกรธเขากลับหัวเราะแทน ข้าคิดไว้แล้วว่าเจ้าจะตัดสินใจแบบนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าจะพูดเรื่องต่อไป เจ้าทำร้ายหวังเหยียนซ้ำยังรบหลู่เกียรติตระกูลหวังข้าสัญญาหวังเหยียนไว้แล้วว่าจะล้างแค้นให้ ตั้งแต่เราปะหน้ากัน แม้เจ้าอยากหนีข้าก็ไม่เปิดโอกาสให้เจ้า เช่นนั้นก็ดีข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าชริยะตระกูลหลินเนี่ยจะทรงพลังขนาดไหน หลินตงกลับมองไปที่หวังจง หลินตงรู้ดีว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะไม่พูดอีกแล้ว หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังก็แล้วกัน หวังจงเริ่มก้าวออกไปปลดปล่อยคลื่นหยวนออกมาราวกับคลื่นสึนามิ ขุมพลังระดับขั้นหาวระยะปลายแล้วงั้น พอพลังหวังจงเปิดเนี่ยหลินตงเองก็รู้ว่าเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังเจ้าหาวขั้นปลาย เราอัจฉริยะตระกูลใหญ่เนี่ยสงสัยจะเพลิดเพลินกับทรัพยากรในตระกูลจริงๆทำให้การพัฒนาของพวกเขาก้าวกระโดดมากกว่าจอมยุทธทั่วไป หลังจากนั้นทางด้านของหวังจงกระทืบเท้าทีหนึ่งเขาทำการในกำฝ่ามือฝ่ามือนั้นก็กลายเป็นแผ่นทองขนาดใหญ่2แผ่น แผ่นทองคำ2แผ่นนั้นแข็งแกร่งทนทานและมั่นคงราวกับสร้างมาจากทองคำจริงๆปลดปล่อยพลังทำลายล้างออกมาหลินตงเนี่ยรู้จักทักษะยุทธของคู่ต่อสู้ดีคือวิชาฝ่ามือละลายทองคำวิทยายุทธขั้นสูงของตระกูลหวังแต่ทว่าหวังจงใช้วิชานี้ร้ายกาจมากกว่าหวังเหยียนใช้ไม่รู้กี่เท่าแผ่นทองคำนั้นก่อตัวเสร็จกระโจมตีใส่หลินตงและพลังของมันนั้นสามารถทำให้จอมยุทธขั้นหาวระยะต้นนั้นสิ้นใจได้แม้ว่าขุมพลังของหลินตงถ้ามองผิวเผินจะอยู่ขั้นหาวระยะต้นแต่ความสามารถเนี่ยไปไกลกว่านั้นมากเขาเองก็เพียงกระตุกร่างให้กลายเป็นเหมือนดวงตะวันข้างหน้าข้างหลังรวมพลังกันและใช้หมัดปะทะกับแผ่นทองคำนั้น เสียงเหล็กเนี่ยปะทะกันดังไปทั่วคลื่นพลังก็กระจายออกมาจากหมัดหลินตงกระแทกใส่แผ่นทองคำนั้น เจ้าจะรองรับวิชานี้บ้างนะ หลังจากทำลายแผ่นทองคำไปแล้ว หลินตงเนี่ยก็ทำการสลับท่ามือแผ่นทองคำสองแผ่นที่แข็งแกร่งไม่ต่างจากหวังจงปรากฏขึ้นมาเหมือนกันแผ่นทองคำถูกสร้างเสร็จกระโจมตีใส่หวังจง พอมองแผ่นทองคำนั้นหวังจงก็ไม่รอช้าใช้พลังหยวนโจมตีผ่าแผ่นทองคำเป็นสองส่วน เพลงเกตหอกฟ้าพอแผ่นทองคำถูกทำลายร่างร่างหนึ่งก็พุ่งมาราวกับวิญญาณหลินตงถือหอกเกตฟ้าในมือเขากวัดแกว่งหอกเป็นกระบวนท่าทั้งสี่ของเพลงหอกก่อตัวเป็นมัจฉายักษ์อสรพิษเกี้ยวกาดและเสียงมังกรทองคำดังก้องขึ้นประสิทธิภาพของพลังตอนนี้นับว่าน่ากลัวมากโจมตีใส่หวังจงโดยตรงเงาเกี้ยวขบถเมื่อเจอการโจมตีทรงพลังหลินตงหวังจงเองก็เยาะเย้ยเขาทำการปลดปล่อยคลื่นหยวนออกมาพริบตาเดียวคลื่นหยวนก็กลายเป็นเงาสีทองขนาดใหญ่และเปล่งแสงออกมามีพลังกดดันมาก ทำลายเงายักษ์พอเป็นรูปเป็นร่างหวังจงก็ไม่รอช้ากระแทกมือใส่เงา เงายักษ์นั้นก็หมุนด้วยความเร็ว ฉีกกระชากอสรพิษมังกรทองและสุดท้ายเงาเหล่านั้นก็โจมตีใส่หลินตง เมื่อเจอกับท่าโจมตีหวังจงนั้นทางด้านหลินตงถอยหลังก่อนลูกแก้วคล้ายดวงอาทิตย์สองดวงจะปรากฏขึ้นแขนเขาขยายใหญ่จากนั้นก็เหวี่ยงออกไปสุดท้ายฝ่ามือของหลินตงกับพลังสีทองนั้นปะทะกันและพลังนั้นก็เริ่มหยุดหลังจากถูกหลินตงบีบอย่างแรง ข้าคืนให้เจ้า ใช้พลังทรงประสิทธิภาพยับยั้งเงาทองคำเสร็จหลินตงก็บิดแล้วเกลี้ยงเงานั้นออกไปอีกครั้งหนึ่งพอเห็นว่าเงาทองคำพุ่งกลับมา หวังจงคิดในใจว่าไม่คิดเลยว่าหลินตงจะแข็งแกร่งแบบนี้เขาชี้นิ้วมือขึ้นเงาทองก็ระเบิดต่อหน้าต่อตาเขาการต่อสู้จากสองจอมยุทธช่างแข็งแกร่งดุเดือด แต่นั่นเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดสินผลสรุปการแลกกระบวนท่ากันในครั้งเดียวหลินตงก็ร้อยขึ้นและพูดว่าแสดงความสามารถแท้จริงเจ้ามาซะทักษะการโจมตีแค่นี้ไม่สมกับชื่อเสียงของเจ้าในฐานะอัจฉริยะตระกูลหวังเลย สมแล้วที่เจ้าสู้หลิงอย่างเทียนได้สูสีดูเหมือนเจ้าจะมีฝีมือไม่น้อยแต่คงต้องจบลงตรงนี้แล้วหวังจงพูดจบเขาสลับท่ามือรอบนี้พลังหยวนเขากลายเป็นสีเลือดหลังจากนั้นก็ประกอบร่างกายเป็นเงาสีแดงเลือดขึ้นมาบนฝ่ามือนั้นเงาโลหิตปรากฏพลังของหวังจงเนี่ยป่าเถื่อนขึ้นเยอะเลยริ้วสีแดงก็ผุดในดวงตาเขาเหมือนกับสัตว์ป่า เงาโลหิตปีศาจพอเห็นสิ่งที่หวังจงเนี่ยสร้างขึ้นมาหลินฟ่านก็ตะโกนออกมาด้วยความตกใจ ใบหน้าหลินฟ่านเนี่ยตอนนี้ซีดกว่าเดิมเพราะเขารู้ว่านี่มันคืออะไรก็เลยบอกกับหวังเลยว่าข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมอบอาวุธนี้ให้กับหวังจงเจ้าไม่กลัวว่าเขาจะถูกวิญญาณปีศาจในเงานั้นเขมือบหรือยังไงข้าไม่ได้เป็นคนมอบให้เขา แต่เป็นเงาโลหิตปีศาจเลือกหวังจงเองมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถสำแดงพลังของเงาได้ฮ่าฮ่าหลินฟ่านดูเหมือนว่าครั้งนี้ตระกูลหลินก็ต้องยกตำแหน่งให้ตระกูลหวังอีกครั้งแล้วนะ หวังเหลยเนี่ยหัวเราะออกมาพอเห็นแบบนั้นทางด้านของหลินฟ่านนั้นก็คิดในใจว่าเขารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเนื่องจากหวังจงมีอาวุธที่ร้ายกาจของตระกูลหวังครอบครองพลังเขาจะมากขึ้นหลายเท่า และจอมยุทธขั้นหาวจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย และการที่หวังจงเนี่ยอยู่ในสภาพนี้มันเท่ากับวิกฤตของหลินตงแล้วหลินตงจะเอาอะไรไปชนะได้ล่ะทีนี้ โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบครับ